โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการปั้นตัวละครที่เพิ่งสุ่มได้ล่าสุดมาเลยนะครับ นั่นก็คือ ทันเรนทันทัน <laughs> ไหนวะ เพิ่งสุ่มได้มาเองนะ นี่ Sally อัศวินหมากรุกนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการปั้นตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่านะ คือพูดง่ายๆผมมีแบบวัตถุดิบค่อนข้างที่แบบเยอะจัดอะ ใช้คำว่าเยอะจัดอะ ผมมีกบแบบกบฟ้าแบบ60กว่าตัวเลยนะ ผมก็เลยจะมายัดเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการตัวกันบินอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเดือนไหนว่า เดือนมกราหรือว่าเดือนกุมภาวะ ผมลืมแล้วอะน่าจะมกรามั้ง น่าจะมกรานะ ที่ว่ามันมีไอ้ตัวกันบินแสงมา คือผมสุ่มไม่ได้ไง ผมก็ <laughs> ต้องมาหาอาศัยตัวฟรีนี่แหละไหนๆก็สุ่มมาได้แล้ว คือต้องใช้มันเป็นประโยชน์มากเลย เพราะว่าโดนพวก PVP สายบินนี่มันถากถางเราเหลือเกิน เราก็ยัดกบไปเลยนะครับ เพราะว่ากบเรามีโคตรเยอะเลย ที่โคตรเยอะไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีตัวอะไรให้ปั้นแล้วอะ <laughs> ถ้าปั้น9ดาวได้ผมปั้นไปแล้วนะตัวเนี้ยถ้ามันทำ9ดาวมา โห หามาอย่างเนิ่นนาน ในที่สุดเราก็ได้มา แต่ผมว่าเหมือนเซิร์ฟมันจะแหลกๆนะ มันไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคเลยอะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบแล้ว 20 ตัว เดี๋ยวเราไปหาอัพเวลมันก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวหาตัวละคร ไม่มีไอ้นี่เลยอะ ไม่มี XP 8 ดาวเลยอะ ใช้ไปเลยแล้วกัน 9 ดาว มันแจกเยอะ เราก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ เพราะเราก็ไม่ได้ปั้นตัวไหนอยู่แล้ว โอ้ ขาดไอ้นี่อีก โอเค โหจนกว่าจะแบบสมบูรณ์นี่ยากจริงๆ อย่างน้อยเราก็ได้10เพชรแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย10เพชรอะไรอะ15เพชรดิ มาแล้วครับ ตัวนี้ ในที่สุดมันก็มาสักที ใส่รองเท้าไปก่อนเลยนะครับ เกียร์นี่ไม่ต้องพูดถึง รองเท้านี่เบอร์1 ถ้าเกียร์ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่าเขาใส่เกียร์อะไรกันนะ แบบ ไอตัวนี้ ไอ้นี่มี 190 นี่ โอ้โห ดูไม่ได้ด้วยวะ <laughs> มันมีเกียร์7ดาว เราไม่มีเกียร์7ดาว โอ้โห ถ้าขึ้นมาตำนานได้นี่ก็เกียร์ก็ต้องแน่นพอสมควรเนาะ เราก็กะจะดูสักหน่อยไงแบบเป็นใบเบิกทางว่าเขาจะใช้เกียร์อะไรกัน <laughs> โอ้โห มีแต่เกียร์ดีๆทั้งนั้นเลยวะ เราไม่มีขนาดนั้นนะ โอเคไหลไปเรื่อยดีกว่า เดี๋ยวนะ เอาโอลิเวอร์ออกดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองไป PVP เอาแบบไปนี่เลยนะ เขาเรียกอะไรนะ ไปทีมไล่ตบตัวบินเลย ว่าเราแบบเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า โอเค อยู่หน้าหลักเลยมันจะได้ใช้ง่ายหน่อย จะได้แบบปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ปุ๊บพับปุ๊บพับไง ใช้อะไรดีวะ เดี๋ยวผมขอหาแบบนะ <laughs> ขออนุญาตหา ขออนุญาตหา ขออนุญาตเวลานอกแป๊บนึง ขอใช้อะไรกันนะ ตอนนี้ผมหาในกลุ่มเฟซอยู่นะครับ แต่ในความคิดผมก็ อยากจะใส่ปืนไง เพิ่มระยะในการแบบใช้แบบ ยืนตีอ่ะ เพราะมันจะได้เพิ่มระยะหน่อย อย่างน้อยตัวบินมันก็เข้ามาใกล้เราแบบยังไม่ทันได้ใกล้เรามากไง เราจะได้แบบตีเข้าไปไกลๆก่อนอ่ะ พูดง่ายๆก็แค่เอามายืนนะครับ สำหรับตัวเนี้ย แค่ไม่ให้มันตีป้อมเราง่ายก็พอแล้ว โอเค ผมว่าเดี๋ยว ใช้ปืนนี่แหละ จะหมดแล้วมั้งปืนน่ะ โอ้ มีเยอะ มีเยอะ ส่วนอันนี้ก็เอาอะไรดีวะ เฮ้ย อันนี้ก็ได้นะเนี่ย เอานี้ดีกว่า ผมว่าไหนๆก็สายว่องไวแล้ว อันอื่นมันก็ไม่น่ามีแล้ว อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ใช้ตัวบินอยู่แล้วไง ผมแค่เอามากันเฉยๆนะ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ สำหรับเซตเทพ เราไปเล่น PVP กันเลยดีกว่านะ มาทดสอบ ทดสอบ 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 มีตัวบินมาเลย เอา เฮ้ย ขอเริ่มใหม่ได้ไหม <laughs> ผมลืมว่ามันต้องกด ผมลืมว่ามันต้องกดไอ้นั่นเขาเรียกอะไรกดเรียกตัว มันจะทันเปล่าวะเนี่ย เสียไปเลยจังหวะนึงอะ โหเวรกรรม โอ้เมื่อกี้ลืม แต่มันเล่นมาแล้วอะ แพ้ครับ เมื่อกี้ผมมัวแต่คิดอะไรเพลินไปหน่อยไง <laughs> แพ้เลย ผมลืมมาดิ ผมลืมว่ามันต้องกดเรียกตัวเลย แล้วแม่งก็ดูเด็กแบบ ไอ้นั่นก็อัพเลยอะปั๊บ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  โอเค เดี๋ยวแป๊บนั้นเดี๋ยวตั้งสติก่อน เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้ลืม มันต้องกดเรียกตัวก่อนดิ เนี่ยมันต้องกดเรียกตัวก่อน แล้วกดออโต้ โห ลืมได้ไงวะ น่ะ เห็นไหมเห็นเมื่อกี้มันผลักปะ เยโด เป็นไงอะเจอ Sally ผมมาดิ Sally หมากลุกน้อง มาดิ โอ้โห งี้ก็งานง่ายอะดิ ไอ้พวกไก่อะไอ้พวกไก่ที่เล่นสายบินอะ เดี๋ยวโดนตบ เดี๋ยวโดนตบหมดเนี่ยพวกเนี้ย ผมเป็นละ ผมเป็นละ มาหมดเนี่ย ให้ได้หมดเนี่ย โห เมื่อกี้ลืมนะครับ ลืมจริงเลย อยู่ๆเล่นแม่งเหมือนไบโพล่าแดกอะ อยู่ๆลืมเลยว่าเล่น PVP ยังไงวะปกติอะ <laughs> เมื่อกี้มันแบบตอนแรกมันเสียจังหวะไง แต่ตอนนี้เป็นละ ปกติผมกดออโต้ไง แต่ผมลืมว่าแบบเราต้องกดเรียกตัวก่อนไง โอเค โอ้มีคนมาช่วยบินด้วยวะ อ้าวแต่เขาไม่มีตัวกันบินนะอย่างเงี้ย หรือเปล่า มีสิ มีหรือเปล่าวะ ไม่มีนะ เอาเราก็ยื้อดิอย่างเงี้ย เราก็ยื้อดิ ไม่มีก็เราก็ยื้อดิ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนแรกอีตัวที่มันบินมา ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงหายไปไหนก็ไม่รู้อะ ช่างมันแล้วกัน ถือว่าผมชนะแล้วกัน <laughs> ดูไม่ทัน โอเค เฮ้ย ไม่มีตัวบินเหรอ ไม่เอา ไม่เอา จะตบตัวบิน ผมโดนตบมาเยอะแล้วไอ้พวกตัวบินอะ ไอ้นี่ก็ไม่มีตัวบินนะครับ เปลี่ยน จะตบตัวบินอะ สาอัพมา Sally หมากรุก เนี่ยมันช้าจังอะน้อง เจอละ มาดิแมวเหมียวอะมาเหมามาเหมาเหมียวเหมียวอะ จังหวะนี้เนี่ยตบหมดอะ เนี่ยตอนแรกเราต้องกดเรียกตัวก่อน <laughs> อยู่ดีแม่งลืมเฉยเลย เมื่อกี้แบบช็อกเลยนะช็อกแบบงงอะว่าเล่นไงอะ ทำอย่างก็ไม่ได้เล่นนานนะเฮียทั้งที่เล่นทุกวัน งง what the fuck งง ต่อให้เลยดิต่อให้เลยดิต่อให้เลยดิ โห ไม่ไหวแล้วครับตัวบินนะผมบอกเลยเพราะว่า เขาไม่ได้โหดขนาดนั้นไงเห็นปะเห็นตัวหมากรุกผมตีปะโคตรเท่อะดูดิดูดินี่เป็นไง นิดนึงนิดนึง ให้ยื้อให้สุดอะเต็มที่เลยอะ ทำอะไรไม่ได้หรอกครับน้องตายแล้วตายแล้วอย่างเงี้ยตายแล้ว ไม่ทันได้บินนะ ชิวๆครับผม ชิวๆครับผม วันนี้มีบินป่าวะเนี่ย ไม่มี โอ้โหสองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอ มาดิสองตัวก็มาดิ น่ะไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งตัวถอยหลังไปก่อนหนึ่งช็อตโอ้โหไปอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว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  <laughs> มาดิมาดิ ไปหมดแล้วครับ พอไม่มีตัวบินก็ไก่ แพ้ซะน้อง เก่งนักหรอมีบินอะเก่งนักหรอ แพ้แค่ทีมเดียวนะครับทีมแรกเราเล่นไม่เป็นอะเราลืมว่ามันต้องกดยังไงไง เดี๋ยวผมเซตทีมป้องกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวมีคนมาตี ถือว่ารู้เรื่องครับเปลี่ยนเป็นกระดานหมากรุก กระดานหมากรุก อัศวินหมากรุก ผมว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวที่ผมรอคอยมานานถ้าผมปั้นตัวไก่มามันอาจจะไม่แบบภาพจะไม่สวยอย่างนี้นะ <laughs> แต่เราปั้นแบบเรามีของพร้อมไงเราแค่รอปั้นตัวดีๆนะครับก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ